Morning morning สวัสดีเพื่อนๆ ดูสิ มาดื่มกาแฟกับ Vivi สักแก้วไหมที่สวนจะได้สดชื่น สูดจะได้ผายปอดตอนเช้าๆ มาผายปอดดาวเรืองกำลังบานสะพรั่ง มาผายปอดที่สวนกับ Vivi นะคะ ปลูกไว้สวยงามจะเหลือแต่ความทรงจำ 21 ปี 21 ปีนะคะ ตอนเช้าๆมันสดชื่นบางที ตอนนี้ยังใกล้แล้วบางทีก็มานั่งดูสายการบิน เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ยกมือขึ้นมาบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อนเนาะ ปลูกมีแต่สิ่งสวยงาม ก็จะเหลือแห่งความทรงจำ ฝีมือ Vivi ทั้งนั้น ฝีมือสวยนะคะ เช้าๆมันได้เห็นวิวสวยไง มีภูเขารอบหน้าบ้าน Vivi ดอกลิลลี่ก็บานรอบ 3 รอบ 4 แล้ว สีขาวสวยงามนะคะ แต่ก็จะเป็นความทรงจำที่มาใช้ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ ความทรงจำที่ดีๆนะคะ อยู่กับความสวยงามที่ดีๆ สีชมพูปลูกสลับกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ Vivi จะทำเจ้าของใหม่เขาจะมาเยี่ยม เขาจะเอาอะไรไว้หรือเขาจะขนไปทิ้งก็แล้วแต่ ให้มันเหลือความทรงจำที่ดีๆนะคะ เราทำสวยๆไว้ให้เขา เขาก็จะได้คิดถึงเราไงจ๊ะ ไปอยู่บ้าน Vivi ก็จะปลูกอย่างนี้แหละค่ะ เป็นคนชอบสวนชอบปลูก ชอบความสวยงาม ชอบความสวยความงาม ปลูกพริก ปลูกพริกก็กำลังเริ่มโตแล้ว ถึงเวลามันรู้สึกตื่นเต้นมันเร็วมากนะคะ มาเบิ่ง <laughs> ผักอีตู่ว่าซั่น ตอนแรกสะออนได้ผักอีตู่ละเนาะ ใส่ ดูสิวีจัดใส่ตะกร้าไว้ ใครอยากยกไปเป็นตะกร้าก็ยกไปค่ะ เพราะว่า Vivi ปลูกเอาไว้แต่ Vivi ไม่ได้ กินไม่หมด ยกไปเลย ใครอยากได้ก็มายกไป เพราะว่าของทุกอย่างเต็มบ้านนี้เอาไปไม่ได้ ใครอยากได้อะไรก็มาเอาไปเลยค่ะ เสียดายไปหาเอาใหม่เนาะ เราขายบ้านเราเกษียณแล้วไง เพราะว่าลูกก็ คุณหมอบอลก็จนว่าสิแก่เฒ่าพร้อมแม่แล้วมั้ง คุณหมอบอลสามเท่าไหร่ 34 35 ปีแล้วใช่ไหมลูก ปลูกเอาไว้เพื่อความสวยงาม จากไปให้เขาคิดถึงเรานะคะ ไม่ใช่ จากไป ไม่ใช่เหมือน จากไปให้เขาด่าใช่ไหม จากไปให้เขาคิดถึง เหลือความทรงจำดีๆเอาไว้ เหลือความสวยงามเอาไว้ อารามแท้แลตรึง ความสุขของเราเราสร้างได้ ด้วยตัว